สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ Cast Screen นะครับผม กับ มาสด้า 2 นะครับ โทรศัพท์ที่ผมใช้นะครับเป็น Huawei Media M5 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เสียบสายเข้าไปนะครับ เสียบสาย USB นะครับผม แล้วก็มาตั้งค่านะครับ ตั้งค่าตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ ไปที่ Input นะครับ MIDI นะครับ แล้วเข้าไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมครับ เป็นการตั้งค่าระบบนะครับ ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนานะครับ เลื่อนลงมากดเปิดตรงการแก้ไขข้อบกพร่อง USB นะครับ กดตกลงครับ แล้วก็กลับไปที่ Cast Screen ครับผม กด Input ไปหนึ่งครั้งครับ แล้วกด Start ครับ โอเคครับ สังเกตว่าจะมีเครื่องหมายข้างบนขึ้นแล้วนะครับ ที่เป็น Stop นะครับ เดี๋ยวผมเปิดกล้องให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นกล้องที่แสดงขึ้นมาหน้าจอนะครับ เวลาเราจะเลิกใช้งานนะครับ ให้เลื่อนแถบข้างบนลงมานะครับ แล้วก็กด Stop นะครับ แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ